ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าหากวันหนึ่งเพื่อนๆกำลังนั่งเครื่องบินจะไปยังชายหาดสีครามที่มาลดีฟกับแฟนสุดที่รัก เครื่องบินนั้นนะครับก็ได้ถูกร่อนขึ้น อาหารสุดหรูก็ได้ถูกเสิร์ฟ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กินมันแล้วก็หลับลงครับ ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาและพบว่าทุกคนบนเครื่องบินนั่นน่ะร้องโอ๊กเอกโวยวาย ตอนนั้นเอง เพื่อนๆไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เราจะไปหันดูหน้าต่างภายนอกแล้วก็พบว่าไอ้ตึกราบ้านช่องที่มันอยู่ข้างนอกเครื่องบินนั่นนะครับ มันดูไม่ใช่เกาะมาลดีฟเลย แต่ว่าเป็นตึกที่เหมือนกับอยู่ในหนังไซไฟยุคอนาคต เพื่อนๆจะทำอย่างไรฮะ ถ้าเจออย่างนั้น เรื่องพันนี้นะครับ มันก็เป็นหนึ่งในข่าวดังที่ได้เคยอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้วมาแล้วนะครับ ที่อยู่ๆเนี่ยมันก็มีเครื่องบินจากต่างยุคฮะมาโผล่ยังสนามบิน แล้วคนเหล่านั้นในเครื่องบินเนี่ยก็ไม่ได้ดูแก่ลงเลย ถ้าหากเพื่อนๆชอบเสพเรื่องราวลึกลับ dark ๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระแทกปุ่มติดตามแล้วก็ปุ่มไลค์ให้กับช่อง FNDiary ของเราด้วยนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มดีกว่าฮะ ย้อนกลับไปในเช้าวันที่สดใสของเดือนกรกฎาคมในปี 1995 นะครับ ผู้โดยสารจำนวน 53 คนกับลูกเรืออีก 5 คนของสายการบินแพนอเมริกันเนี่ยก็กำลังขึ้นเครื่องบินเที่ยวบินที่ 914 ครับ เพื่อที่จะเดินทางไปยังนิวยอร์กสู่ชายหาดอันสดใสในไมอามี่รัฐฟลอริดาของสหรัฐครับ ทุกอย่างในวันนั้นนะครับมันก็เป็นไปได้ด้วยดีเลยล่ะ บินขึ้นไปดูท้องฟ้าสวยงามจนกระทั่งใน 3 ชั่วโมงต่อมาเมื่อถึงเวลาที่เครื่องบินนะครับควรจะลงจอดตามตารางของพวกมัน ก็ไม่มีวี่แววว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาเลย ทางเจ้าหน้าที่หอการบินของไมอามี่นะครับก็เลยได้เห็นการผิดปกติครั้งนี้เนี่ยแหละที่แบบทำไมมันไม่มาลงตามตารางนะ พวกเขานะครับก็เลยได้ติดต่อไปกับศูนย์ควบคุมทางนิวยอร์กครับเพื่อถามว่าเฮ้ยไอ้เครื่องบินที่มันจะควรบินมาเนี่ยมันอยู่ไสวะไอ้ฝั่งนู้นก็แบบก็ออกไปตั้งแต่หลายโมงเช้านู้นแล้วไง ยังไม่ถึงอีกเลยเจ้าหน้าที่ไมอามี่ก็ไม่มีวี่แววอะไรเลยนี่ดูในเครื่องเรดาร์หมุนหมุนติวติวแล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีเครื่องบินลำไหนจะมาจอดเลยพอคอยได้ทำการติดต่อไปยังเครื่องบินดังกล่าวแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงตอบรับจากสวรรค์อะไรมาเลย ทางเจ้าหน้าที่นะครับจึงได้ประสานงานไปกับทางสายการบินแล้วก็หน่วยกู้ชีพอย่างรวดเร็วครับเพื่อให้ดำเนินเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก่อนที่ไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นข่าวเสียหายหายไปหนักขึ้นอีก แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับ จนทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยข่าวนะครับมันก็ปิดไม่อยู่ละเพราะว่าไอ้คนที่มารอรับย่งรับญาติอะไรเนี่ยเขาก็ต้องออกมาโวยวายใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมเครื่องบินมันมาช้าจังดีเลยเป็นชาติเลยอย่างเงี้ยสายการบินนะครับก็เลยต้องออกมาบอกว่าพวกเราเสียใจด้วยนะที่เราจะบอกว่าเที่ยวบินที่ 714ที่จะบินจากนิวยอร์กมาไมอามี่ในวันนี้เนี่ยมันได้หายไปไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละครับเรื่องราวการหายไปของเครื่องบินนะครับมันก็เลยได้ลือกระฉ่อนไปทั่วทุกหน้าหนังสือพิมพ์เลยผู้คนเวลานั้นนะครับต่างพูดกันให้พัลวนเหมือนข่าวลุงพลอะไรในตอนนี้ คือมันมีทั้งการสืบเสาะคานจัดหาเอาหน่วยทีมกู้ภัยบนอากาศกู้ภัยดำน้ำลงไปด้วยนะครับคือไอ้เส้นทางที่เขาบินมาจากนิวยอร์กจากถึงไมอามี่เนี่ยมันจะต้องบินข้ามมหาสมุทรเนี่ยฮะ คนนะครับก็เลยสันนิษฐานว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ไอ้เครื่องบินที่มันบินมาเนี่ยอยู่ๆจะโดนพายุโบกตกทะเลไปเลยหรือว่าจะโดนสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาดูดไปก็ได้คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมลึกลับที่แบบชอบดูดเครื่องบินลงไปมันจะเป็นตำนานเมืองของชาวสหรัฐอเมริกันนะครับแล้วเผอิญไอ้ที่ที่เครื่องบินไปบินนะมันก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณสามเหลี่ยมนั้นด้วยไง แต่ไม่ว่าเขาจะสำรวจอะไรยังไงก็ตามนะครับมันก็ไม่มีอะไรเลยแม้แต่เศษซากปีกเครื่องบินนะครับที่แบบจะลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องในน้ำมา ดังนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนี้เนี่ยก็เลยต้องออกมาแถลงการเรื่องข่าวดังกล่าวครับ แต่พอคนได้ยินถึงรัฐได้ออกมาแถลงปุ๊บเนี่ยผู้คนนะครับก็เหมือนกันทุกชนชาติเลยฮะจะมีทฤษฎีสมคบคิดนานาบอกว่าไอ้การที่เครื่องบินหายไปเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งในการทดลองของรัฐบาลแน่เลยที่แอบจับเครื่องบินลำนี้ไปพร้อมกับเอาคนทุกคนในนั้นนะครับไปทดลอง My God มันคิดได้ นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีคนที่แบบลือว่ามันอาจจะโดนลักพาตัวไปโดยเอเลี่ยนอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปตามภาษาฝรั่งนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะแบบเดี๋ยวมีผีอำมาบังเครื่องบินอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่รู้ประมาณนั้นแหละคนเขาก็บ่นบ่นกันไปนะครับแต่ถึงเป็นอย่างนั้นก็ตามนะครับพอมันผ่านไปตามกาลเวลาเนี่ยข่าวมันก็ได้เงียบหายไปครับ ผู้คนต่างๆนะครับก็ตามเริ่มหลงหลงลืมลืมอีกข่าวนี้กันไปแล้ว ก็กลับไปใช้ชีวิตกันอยู่อย่างปกติครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่เดือนพฤษภาคมของปี 1992 ครับที่หอควบคุมการบินของเมืองกาลากัสเวเนซุเอลาหรือว่าเมืองคาราคัสประเทศเวเนซุเอลานะครับ ในวันนั้นนะครับก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของหอการบินชื่อว่าฮวนเดราโกเตซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในวันนั้นนะครับเขาก็เข้ามาทำงานยังห้องทำงานปกติทักทายทุกคนแล้วก็เอาดากนั่งลงเก้าอี้นะครับก่อนที่จะเบิ่งลงยังหน้าปัดของห้องควบคุมครับตอนนี้นี่ให้เพื่อนๆลองจินตนาการถึงห้องควบคุมห้องกระจกอันใหญ่ๆเลยนะที่มันจะมีแบบเครื่องของใช้อะไรเพียบที่เพื่อนๆมองไม่เข้าใจแต่ว่าตรงกลางนั้นอ่ะมันจะมีหน้าปัดของเรดาร์อยู่ คือมันจะเป็นหน้าปัดวงกลมสีเขียวๆที่แบบหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ครับเพื่อเขาจะใช้ตรวจว่าแบบมีเครื่องบินลำไหนได้บินมาลำไหนจะชนกับลำไหนเขาจะได้แบบแจ้งอะไรให้ถูกก่อนและในวันนั้นเองครับวันที่เขากำลังได้ดูหน้าปัดแบบธรรมดาอยู่เนี่ยทันใดนั้นมันก็มีวัตถุประหลาดปรากฏขึ้นมาบนเรดาร์ครับที่ไม่ใช่แบบอยู่ๆแล้วจะค่อยๆบินเข้ามานะครับแต่เป็นแบบโผล่วับมาตรงกลางหน้าจอเลยครับเท่านั้นแหละครับบักฮวนคนคุมหอนี่ก็ตกใจเลยเขาก็ต้องรีบทำการตรวจสอบครับว่าไอ้จุดที่มันโผล่ขึ้นมาบนเรดาร์นั่นน่ะมันคือเครื่องบินหรือว่าอีหยัง ปรากฏว่ามันก็คือเครื่องบินจริงๆครับ แต่ว่าไม่ใช่เครื่องบินแบบที่เฮียฮวนเคยเห็นในทุกวันที่ทำงานนะ มันจะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าที่แบบสมัยนี้เขาคงไม่ใช้กันแล้วนะครับ จะเป็นเครื่องบินรุ่น DC-4 McDonnell Douglas ครับ ที่ปีกของเครื่องบินนี้เนี่ยมันจะมีใบพัดกลมๆหมุนติ้วอยู่เลย ซึ่งไอตอนแรกนะครับเฮียฮวนก็คิดว่ามันคงจะเป็นแบบพวกเครื่องบินส่วนตัวที่ไอพวกคนรวยเขาเอามาบินเที่ยวไปเที่ยวมาใช่ไหมเพราะแบบอย่างที่รู้ๆกันคนรวยเขาก็ชอบสะสมของแปลกแล้วก็ยังมีนิสัยแปลกๆอะไรแบบนี้อีก เฮียฮวนนะครับก็เลยทำการติดต่อไปที่เครื่องบินลำนั้นครับแล้วก็บอกว่าแกเอาเครื่องบินมาบินว่อนแถวนี้ไม่ได้นะนี่มันเป็นสนามการบินของรัฐบาลไอคนที่อยู่บนเครื่องนะครับมันก็ติดต่อกลับมาแบบ
แล้วเราอยู่ไหนละตอนนี้
ฮวนก็แบบจะบ้าแล้วนี่บินไปยังไม่รู้จะบอกให้เอาบุญนะที่นี่คือสนามบินการากัสของเวเนซุเอลาแล้วพวกเองล่ะจะไปไหน นักบินที่อยู่บนเครื่องนะครับก็แบบอึ้งไปสักพักแล้วก็ตอบกลับมาว่า
พวกเราเป็นเครื่องบินของสายการบินแพนอเมริกันเที่ยวบินที่ 914 บินมาจากนิวยอร์กแล้วก็มีกำหนดการจะลงจอดที่ไมอามี่ในวันนี้
เรื่องนี้นะครับก็ทำให้เฮียฮวนเนี่ยถึงกับยิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่าไอ้ไมอามี่ที่ว่านี้เนี่ยมันอยู่ห่างไปทางเหนืออีกถึง2ชั่วโมงบินเลยครับ ดังนั้นทำไมไอ้คนขับเครื่องบินมันถึงได้จาร์ดง่าวถึงขนาดบินผิดทางมาไกลขนาดนี้ล่ะเฮียฮวนนะครับก็เลยได้ตั้งสติแล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องบินลำนี้ครับเพื่อจะให้ชัวร์ว่ามันไม่ใช่แบบเกรียนเครื่องบิน ไอ้คนบนเครื่องบินนะครับก็ตอบว่า
พวกเราเองมีกำหนดการที่จะลงจอดในเวลา 9:55 น.ของวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 1955
ซึ่งเมื่อพูดแบบนี้เองนะครับมันก็เลยทำให้เฮียฮวนยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่านี่มันปี 1992 แล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ไม่สามารถให้ไอ้เครื่องบินลำนี้นะมันบินว่อนอยู่บนท้องฟ้าได้นานเพราะแบบเดี๋ยวจะมีลำอื่นมาบินเฉี่ยวตูดกันและชนตู้มสยองกันก่อนนะครับ เฮียฮวนเนี่ยก็เลยจำเป็นครับจะต้องเคลียร์พื้นที่ให้กับเที่ยวบินนี้ให้มันได้ลงจอดยังสนามบินคือแบบถึงพื้นแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันให้เลยว่างั้นเถอะก็จัดแจงให้คนในสนามบินนะครับเขาไปเคลียร์ไอ้พวกลานบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดต่อให้ไอ้เครื่องบินลำนี้นะครับค่อยๆเอาเครื่องบินเนี่ยมันแล่นลงจอดอย่างเลนที่เขาได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งพอมันลงจอดใช่ไหมครับมันก็จะมีพวกพนักงานของสนามบินนะเขาเข็นเอาแบบพวกงวงช้างกระไดอะไรไปต่อตามเครื่องบินเพื่อที่จะแบบรับคนลงมา แต่ไอ้พวกพนักงานพวกนั้นนะครับก็ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในหน้าต่างเครื่องบินนั้นน่ะมันเป็นคนนะแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบใส่เสื้อชุดแฟชั่นเก่าๆสมัยของคุณปู่พวกเขาหมดเลยนะครับซึ่งไอ้คนเหล่านั้นเนี่ยมันก็ตาตื่นเหมือนกันที่แบบว่ามองออกมาหน้ากระจกแล้วก็แบบมองจ้องตาค้างเลยประมาณว่าแบบที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ในเวลาเดียวกันนะครับนักบินบนเครื่องเนี่ยก็เลยได้ถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ฮวนอีกรอบเพราะว่าเขาเองก็งงเช่นกันว่า
มันเกิดอะไรขึ้น เครื่องบินลำนี้มาโผล่ที่นี่ได้ยังไง
เฮียฮวนก็เลยตอบไปว่า จะบอกเองให้นะว่าที่เองบอกว่าเองจะต้องมาบินลงวันที่2เดือน7ในปี1955นี้เนี่ย วันนี้มันวันที่21เดือน5ปี1992แล้วพ่อคุณ ซึ่งพอหลังจากคำสนทนานี้จบไปนะครับเฮียฮวนก็ได้กล่าวว่าไอ้นักบินบนเครื่องนะครับมันก็มีการพูดที่แปลกออกไปครับคือมันเป็นน้ำเสียงที่ดูลุกลี้ลุกลนขึ้นประมาณว่า
อะไรนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก่อนที่จะหันไปพึมพำกับเพื่อนนักบินด้านข้างครับแล้วเขาเนี่ยก็เปิดหน้าต่างเครื่องบินออกมาตะโกนโวกเวกโอ๊กอาร์กโวยวายกับไอ้เจ้าหน้าที่ที่มันอยู่ด้านล่างที่มันเตรียมการจะรับเครื่องบินนะครับว่าถอยไปถอยไปพวกเราจะออกเครื่องอีกรอบแล้วแล้วก็เอามือนะครับทำท่าทางโบกปัดไอ้คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยด้วยแฟ้มเอกสารที่นักบินคนนั้นถืออยู่ครับก่อนที่ทุกอย่างในสนามบินในตอนนั้นนะครับมันจะชุลมุนป่นปี้กันอีกรอบครับเพราะว่าแบบงงไม่รู้จะทำยังไงไงคือถ้าเกิดมันบินขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะไปชนกับเครื่องบินลำอื่นได้เฮียฮวนที่อยู่บนหอควบคุมการนะครับก็เลยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดใจเย็นๆแต่ว่าไอ้นักบินคนนั้นนะครับมันก็ไม่สนใจเลยครับเริ่มปั่นใบพัดใหม่เสร็จแล้วก็นำเครื่องเร่งขึ้นปูนขึ้นไปข้างบนอีกรอบเลยครับไอ้คนที่อยู่ในลานบินนี่คือไม่ต้องพูดถึงวิ่งกันกระเจิงไม่งั้นโดนใบพัดเครื่องบินนี่ปั่นหัวแน่ ซึ่งหลังจากที่ไอ้เครื่องบินดังกล่าวมันได้บินขึ้นไปนะครับมันก็ใช้เวลาไม่นานฮะก่อนที่จะหายวับไปในอากาศอีกรอบซึ่งการหายไปอีกครั้งของเครื่องบินรอบนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีใครพบเจอเครื่องบินลำนี้อีกเลย หลังจากนั้นมานะครับไอ้เรื่องเครื่องบินหายนี้เนี่ยมันก็เลยได้เป็นข่าวดังอีกรอบหนึ่งเลยเพราะว่านี่มันครั้งที่2แล้วนะที่เครื่องบินลำเดิมสายการบินเดิมได้หายไปบนอากาศ แต่ว่ารอบนี้นะครับมันมีคนไปเก็บเอกสารอันหนึ่งได้ฮะจำได้ไหมไอ้ตอนที่นักบินเปิดหน้าต่างลงมาแล้วเอาแบบแฟ้มมาโวกเวกโอ๊กอาร์กโวยวายนั่นน่ะตอนนั้นนะครับมันก็ได้มีกระดาษแผ่นหนึ่งครับร่วงตกลงมาจากแฟ้มอันนั้น ซึ่งก็จะเป็นกระดาษปฏิทินที่เขียนไว้ว่าปี 1955 คนในตอนนั้นก็แบบโอ้โอ้เอาแล้วไงไอ้หลักการหลุมหนอนของไอน์สไตน์เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆคือสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจว่าไอ้หลุมหนอนหรือว่า wormhole นี่มันคืออะไรนะครับ มันจะเป็นหนึ่งในทฤษฎีการเดินทางข้ามกาลเวลาฮะที่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังหลายๆคนของโลกนี้เนี่ยเขาได้พูดถึงกันนะครับกล่าวคร่าวๆก็คือมันจะเป็นความผิดปกติของช่วงเวลาบางตัวนะครับที่ได้บิดผิดเพี้ยนไปทำให้คนจากในอดีตเนี่ยสามารถมุดผ่านหลุมนั้นเข้าไปโผล่ในอนาคตหรือว่าอนาคตมุดกลับมาในอดีตได้ครับคือถ้าจะจินตนาการให้เห็นภาพก็คือเพื่อนๆลองเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็เขียนจุดไว้คนละมุมกระดาษแล้วถ้าหากเพื่อนๆจะต้องการเชื่อมต่อ2จุดนี้ให้มันบรรจบกันใช่ไหมเราก็จะต้องใช้ดินสอเนี่ยลากจากจุด1ไปยังจุด2ครับแต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องลากดินสอครับนั่นก็คือการที่พับกระดาษให้ไอ้2จุดนั้นอ่ะมันมาบรรจบกันเลยโดยไม่ต้องลากเส้นพอจะเห็นภาพไหมนั่นแหละครับก็คือภาพการเกิดของหลุมเวลาอย่างคร่าวๆนะครับซึ่งไอ้เรื่องการข้ามเวลานี้เนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นจริงครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แล้วนะครับ คือในปีใหม่ของปี 2008 เนี่ยมันก็ได้มีคนเขาได้ฉลองปีใหม่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้ฉลองปีใหม่อีกในวันต่อมาครับซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้มันทำได้ง่ายมากเลยคือสิ่งที่ต้องใช้ก็แค่การนั่งเครื่องบินนะครับที่จะแบบนั่งข้ามเส้นเขตเวลามานะประมาณว่าแบบฉลองปีใหม่เสร็จที่ญี่ปุ่นใช่ไหมก็บินไปฉลองอีกรอบที่อเมริกาเนี่ยแหละครับนี่มันก็เป็นมุกเล่นๆที่เขาชอบใช้พูดกันแต่ว่าก็มีคนทำจริงนะครับแต่ถ้าว่าไอ้มุกเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้หลุมหนอนไงแล้วไอ้ทฤษฎีหลุมหนอนที่พูดกันมาเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงขนาดไหนครับมันจะมีเครื่องบินที่แบบสามารถบินข้ามกาลเวลาได้แบบนั้นไปจริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าเราก็ไม่ต้องมโนไปไกลมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปริศนาของเรื่องนี้นะครับมันแก้ได้ง่ายนิดเดียวฮะคือหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเขาก็มีคนไปค้นพบหนังสือพิมพ์ฮะ ที่พูดถึงเรื่องเครื่องบินหายไปเนี่ยคือรายละเอียดเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าเป็นในปี 1985 ครับเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อว่า Weekly World News แล้วในนั้นนะครับมันก็มีหน้าของบักฮวนผู้ที่ได้อยู่บนหอควบคุมในวันนั้นนะแปะอยู่ด้วยฮะทว่าหน้าของนายฮวนนี้เนี่ยมันช่างดูแปลกกันเหลือเกินครับคือหน้ามันไม่เหมือนกันเลยฮะกับข่าวในปี 1992 กับ 1985 เนี่ยเรื่องมันก็เลยโป๊ะแตกว่าอ้าวนี่มันเป็นแค่เรื่องปั่นๆขึ้นมานี่ว่าแต่เพื่อนๆก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเอาข่าวโกหกบ้าบอคอหอยอะไรแบบนี้มาแปะลงในหนังสือพิมพ์ได้ทำไมพวกฝรั่งเนี่ยมันถึงต้องเชื่อเรื่องงมงายอะไรแบบนี้ด้วย ก็ต้องบอกว่าให้เราไปดูไอ้หนังสือพิมพ์พวกนี้มันแปะข่าวพวกพญานาคโผล่เอ้ย ก็ต้องบอกว่าไอ้หนังสือพิมพ์เรื่อง Weekly World News เนี่ยนะครับชาวอเมริกันนะครับเขาก็รู้กันอยู่แล้วฮะว่ามันจะขึ้นชื่อเรื่องการมีข่าวแปลกๆอย่างเช่นแบบข่าวคนที่กลับชาติมาเกิดคนมีขาเป็นไม้หรือว่าเด็กที่มีหน้าตาผิดรูปที่ให้หวยพ่อแม่แบบถูกเป๊ะอยู่เป็นประจำเลยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นจุดขายของหนังสือพิมพ์เล่มนี้แหละครับที่มันมีที่มาที่น่าสนใจมากนะคือไอตอนแรกๆในยุคก่อนที่หนังสือพิมพ์นี้มันจะเกิดขึ้นมานะในตอนนั้นนะครับคนสร้างหนังสือพิมพ์เขาก็คิดขึ้นมาว่าทำไมสมัยนี้ผู้คนแบบชอบแต่ข่าวดารากันคือเขาเบื่อไงทำไมว่าการที่จะไปซื้อหนังสือพิมพ์เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบข่าวว่าดาราคนนี้ไปท้องกับใครคนนั้นเอาแหนมไปแกว่งที่ไหนมันควรจะมีเรื่องอื่นที่คนเขาหันมาสนใจมั่งสิก็เลยมีไอเดียในการคิดเรื่องปั่นๆขึ้นมาแล้วก็เอามาแปะในหนังสือพิมพ์ที่ว่าเนี่ยแหละครับซึ่งพอหลังจากที่เขาทำไปนะครับผลตอบรับมันก็ดีซะด้วยมันทำให้ไอ้หนังสือพิมพ์ Weekly World News เนี่ยนะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคล่องยิ่งกว่าตอนที่ขี้ออกมาตอนท้องเสียซะอีกแต่ประเด็นคือมันก็มีคนบางคนครับที่เขาเนี่ยได้เชื่อไอ้ข่าวในหนังสือพิมพ์นี้เนี่ยแบบเป็นตุเป็นตะจริงๆเลย ซึ่งไอ้หนึ่งในเรื่องที่เขาเชื่อกันมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องเครื่องบินข้ามกาลเวลาได้แหละครับที่พอหนังสือพิมพ์มันเริ่มจะขายไม่ดีทีไรไอ้คนหนังสือพิมพ์นะครับเขาก็เอาเรื่องนี้เนี่ยมาตีใหม่อีกรอบครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ พอครั้งใหม่ๆที่มันได้เอามาตีมาเนี่ย หลังๆก็จะมีข่าวปั่นๆเป็นเรื่องราวเวอร์ชั่นต่อขึ้นมาครับ อย่างเช่นไอ้ผู้โดยสารที่มันได้อยู่เครื่องบินในวันนั้นเนี่ยมันก็บินกลับไปไมอามี่ฮะเสร็จแล้วมันก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่อกับครอบครัวมันอย่างผาสุกก็แบบพูดเวอร์วังอะไรกันไปนะครับ ว่าแต่ถ้าเกิดข้ามเวลาได้จริงๆนี่มันก็ดีนะเพื่อนๆอยากจะข้ามไปที่ไหนกันครับ ก็ลองเม้นต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อหรือถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมแล้วแอดเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย